สวัสดีครับ พบกับต่อเบสคาร์รถสวยเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถครอบครัวมาแนะนำให้กับลูกค้านะครับที่มองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ จอดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เป็นรถ Toyota New Fortuner ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นรุ่นขับสองนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นดิสสี่ล้อแล้วนะครับผม คันนี้ตัวรถมีความสวยงามยังไงครับ เดี๋ยวพารับชมกันเลย ครับ เนื่องจากว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ เท่าที่เห็นเบื้องต้นนะฮะ เรียกว่าไม่มีอุบัติเหตุใดๆนะครับ น็อตนี่แทบจะไม่มีรอยนะครับ ยกเว้นฝากระโปรงหน้าชิ้นเดียวนะครับ มีการทำสีมานะครับ น่าคาดว่าน่าจะเป็นจากการสะเก็ดหินนะครับ จากการใช้งาน นะฮะ ตัวถังเดิมๆหมดเลยนะครับคันนี้นะครับ รอยลักยิ้มยังแทบจะไม่เห็นนะครับ อ่า เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัว ออปชันของรถนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daylight นะครับ นะครับ มีไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ นะฮะ ตัวล้อก็จะเป็นล้อติดรถ ตัวติดรถจากโรงงานนะครับ นะ ยางเป็นยางปี หนึ่งเก้า นะครับ ตรงตัวรถเลยนะครับ สภาพยางค่อนข้างเหลืออีกเยอะนะครับ ดอกยางเนื้อยางยังนิ่มนะครับ นะฮะ ร่องสะพานยางยังมีนะครับ นะ ใช้งานได้อีกนานคันนี้ไมล์น้อยมากนะครับ ใช้งานมาเพียงแค่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาดูรอบๆนะครับ นะ รอยลักยิ้มนี่แทบจะไม่มีนะครับ คันนี้เป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นดิสเบรกด้วยนะครับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเปิดเป็นเปิดไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ อ่า เปิดให้ดู เรียกว่าใช้งานมาน้อยจริงๆนะครับคันนี้ ให้สังเกตดูจากภายในนะครับ ตัวผ้าหลังคานะครับ เรียกว่าสะอาดมากๆนะครับคันนี้ นะ เบาะคู่หลังก็ตามสไตล์ของ Fortuner นะครับ เป็นพับแขวนนะครับ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยในการวางสัมภาระด้านหลังนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราอ้อมมาดูด้านซ้ายของตัวรถเพิ่มเติมครับ นะเรียกว่าสวยเดิมจริงๆคันนี้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ คันนี้เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับผมตัว สองจุดสี่ วี นะครับ เป็นหนังสีน้ำตาลนะครับ เป็นหนังสังเคราะห์จากโรงงานนะครับผม อ่าดูเนี่ย เป็น smart key นะครับ สามารถที่จะ กดปุ่มที่ตัวเปิดประตูและเปิดประตูได้เลยนะครับ อันนี้ ขออนุญาตขึ้นมาบนรถนะครับ เป็นระบบ Push Start นะครับ เดี๋ยวนะ กุญแจไกลไปนิดนึง ครับผม นะครับ อันนี้นะครับ สวยงามด้านในตกแต่งลายไม้สีไม้โอ๊กนะครับ standard โรงงาน จอเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ มีระบบนำทาง Navigator นะครับ แต่ว่าตัวนี้เราถอดการ์ดออกนะครับ เป็นระบบ Air Auto พวงมาลัย Multi Function นะครับ Option นะก็สามารถที่จะควบคุมวิทยุนะครับ การสั่งการรับโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยได้เลยนะครับคันนี้ นะครับ โอเค สำหรับราคาที่ทาง Best Car เราเสนอขายนะครับ เพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรถเครื่อง สองจุดสี่ ดิสสี่ล้อนะครับ เลขไมล์ หกหมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ป้ายแดงนะครับประมาณสักล้านสี่กว่าๆนะครับคันนี้เรียกว่าประหยัดไปได้เยอะนะฮะสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวรุ่น Fortuner นะครับตัวนี้นะครับก็แวะเข้ามาดูนะครับ แล้วก็สามารถมาทดลองขับได้ที่เต็นท์นะครับ ที่ร้านของของเราเนี่ยจะอยู่ที่ถนนร่มเกล้านะครับ อยู่ระหว่างร่มเกล้าซอยห้ากับซอยเจ็ดนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาขอทดลองขับรถได้ก่อนนะครับคันนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องครับผม ครับ เรามาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับอันนี้เลยนะฮะอย่างที่แจ้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับคันนี้เนี่ยเรียกว่าฝากระโปรงยังบางๆเดิมๆนะครับนะฮะเพียงแต่ว่ามีการ ขยับน็อต เพื่อเพื่อทำสีฝากระโปรงนะครับ เนื่องจากสะเก็ดหินโดนนะครับผม ลองดูจากตัวซอกแก้มอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เลขคงเลขคานอะไรพวกนี้คือเดิมหมดนะครับ เครื่องแห้งๆเลยรถวิ่งมา หกหมื่น กว่ากิโลนะครับคันนี้เรียกว่าคุ้มมากนะครับ นะถ้าลูกค้าท่านใดที่ยังมองหาอยู่นะครับ ก็แวะเข้ามาดูได้เลยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยอันนี้ นะครับ แล้วก็มีการทดลองขับแล้วนะครับ เครื่องยนต์เรียบปกติเงียบนะครับ แล้วก็อัตราเร่งดีมากๆนะครับตัวนี้นะลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ หรือว่าเน้นเป็นรถ Toyota New Fortuner เลยเนี่ย ก็สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยครับ แล้วก็มาติดต่อกับเซลล์ต่อนะครับ หรือว่าทีมงานเบสคาร์ได้เลยนะครับอ่าส่วนเบอร์เบอร์ติดต่อนะครับ ฝากไว้ที่บนหน้าจอนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็รับรองว่าในคลิปต่อๆไปเนี่ยมีรถสวยๆมาแนะนำเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ